เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ โปรดให้หม่อมเจ้าฑิฆัมพร ยุคล เสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภา และพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตร อดีตประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชน ในพระบรมราชินูปถัมภ์ เนื่องในโอกาสวันประสูติปีที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ทั้งนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ทรงเป็นประธานมูลนิธิตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันมูลนิธิยังมุ่งมั่นพัฒนาเยาวชนผู้ด้อยโอกาสในทุกอำเภอทุกสังกัดทุกระดับการศึกษาทั่วประเทศ ด้วยการให้ทุนการศึกษาและอบรมคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง ปีละประมาณ สามพัน ทุน